โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมช่อง GGCH นะครับทุกคน นี่ก็อยู่กับเกม eFootball Pes 2020 นะครับทุกคน โอเคก็เข้ามาวันนี้วันพุธนะ เข้ามาก็นี่ก็จะแจกเงิน 75,000 นะทุกคน อันนี้ที่ผมเล่นไป โอเคก็รับมา ก็มี 80,000 นะ แล้วก็จะไปสุ่มไปเล่นๆ สุ่มไอ้นี่เล่นๆแล้วกันบล็อกดอ เล่นๆละกัน โอ้ไม่มาเลยเฮ้ยลอลิสมาวะ มียังวะ มีแล้ว มีแล้ว มีเป็นไอ้นี่ เป็น future แล้วนะทุกคน นี่แบบ base player มาก็ถือว่าดี แต่ก็ไปต่อเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่มาเลย เอ้า ซ้ำ เฮ้ยได้แต่บอลดำถือว่าดีนะทุกคน ถือว่าดี ออกไปนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะ เดี๋ยวผมรีวิวลุมทุกคน รหัสไก่อ่ะ ผมสุ่มได้ลุม ผมลืมบอกเลย คือแบบ ก็ไม่ได้สุ่มหรอกครับ ก็นั่นนะ <laughs> นี่ครับว่าโยฮันครับ เดี๋ยวไปนึงนะทุกคน ดู ตำแหน่ง SS นะ 98 ถ้า boost แล้ว 97 เอ้ย 101 นะครับ แต่ดูกองหน้า 97 boost แล้ว 99 นะครับ จะไปกลางลุก กลางลุกก็ 97 นะครับ แต่ boost แล้ว 99 นะ ไปดูกองกลาง 88 นะครับ boost แล้ว 90 นะครับ แล้วก็ อะไรวะ 88 มั้ง กลางรับ ใช่ กลางรับ 88 นะครับ แล้ว boost แล้ว 91 นะ เฮ้ย ก็ถือว่าเล่นได้นะ ดูกองหลังดิ 94 boost แล้ว 97 แบ็กอะ เฮ้ย 84 boost แล้ว 86 นะครับ เฮ้ย ก็เหมือนกัน เฮ้ย ถือว่าได้นะ ก็ Deco ด้วยนะครับทุกคน ก็ Deco มา SS 90 boost แล้ว 93 นะครับ กองหน้า 94 boost แล้ว 96 นะครับ แล้วก็มา 95 boost แล้ว 97 กลางลูกนะ กลางเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะครับ 91 boost แล้ว 94 กลางรับอ่ะ 90 boost แล้ว 93 นะ กองกลาง 60 เอง 7 79 นะ boost แล้ว 92 ก็เหมือนกันนะฮะ ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดู stat กัน โอเค ดูโยนครับกันนะทุกคน อายุ 30 นะครับ ในไอคอนอันนี้ สูง 180 นะครับ ตันที่เวล 18 นะทุกคน เล่นแบบแนวลุกนี่เล่นได้หมดเลย เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับ ดู stat ครับ ก็เกมลุก เอ้ย ไม่ใช่เกมลุก เกมลุกนี่แหละ ก็ 99 ก็เยอะนะ ถ้า boost อ่ะ finishing 96 heading 83 น้อยว่ะ ส่งบอลก็ดีอยู่นะ เปิดบอลก็ดี แล้วก็ ปั่นก็ดีอยู่นะ แต่ก็ไม่ดีอะไรมากนะทุกคน แล้วก็ความเร็วก็ได้นะครับ พอได้ ก็ kicking power ก็ 90 boost 92 จัมก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ฮะ balance 99 เลยเหรอ stamina นี่ 89 แต่พอเล่นจริงแล้วนะทุกคน มันดูแบบว่าน้อยๆมากเลย แบบแป๊บเดียวหมดอ่ะ ผมก็ต้องเล่น safe safe แล้วมาดูเดโก้กันทุกคน อายุ 28 นะ สูง 171 นะครับ ก็นี่ประมาณนี้ โอเค โอ้โห ก็ดีอยู่นะ finishing 8 9 แต่ heading ไม่ดีเลยว่ะ <laughs> speed ช้าเหรอไม่ช้าว่ะแต่ตอนเล่นไม่ช้านะ kicking power 97 balance 91 stamina 92 โอ้ว่าแล้วแม่งวิ่งอึดดีนะ skill แม่งดูแล้วครับ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านออกแต่แปลไม่ได้นะครับนะ แล้วก็ไคเวิร์ดนะจริงๆอยากได้ไคเวิร์ดมาก แต่ก็ไม่ได้ งั้นไปเล่นละกัน ไปเล่นเลยละกัน สัก5ดาวพอนะ โอเค <coughs> เอาละครับทุกคนเดินเข้ามาแล้วนะเล่น5ดาวนะทุกคน ดูโอ้ เมสซี่ไม่ว่ะ ตอนนี้มันไอคอนเยอะว่ะ <laughs> ไม่คิดว่าจะมาถึงแบบขนาดนี้ทุกคนแบบไอคอนเยอะขนาดนี้ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะ โยนครับอย่าให้มันไล่เยอะนะทุกคนแนะนำเดี๋ยวแรงมันจะหมดนะครับท้ายเกม ต้องไล่มึงอะ <laughs> ไปดักพอ เดี๋ยวก็ชนโอ้ไม่ได้ ชน แล้วแล้ววันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัส แพ็คไอคอนที่จะมาเป็นแพ็คโลมาเอ้ยเฮียกับโดน เอา ไอ้บาลานแม่ง <laughs> ทุกคนดู มึงพูดไม่จบเลยดูนะ ปุ๊บมึงล้มไปแล้วแล้วมึงก็เตะบอลให้เขาอีกแล้วก็โดนโอ้ยไอ้บาลานไอ้เวน <laughs> แม่ง <coughs> โอเคพูดใหม่ ก็วันพฤหัสนี้นะทุกคนมันก็น่าจะมีแพ็ค ไอคอนโลมามานะครับ นี่ก็เล่นเล่นไปด้วยพูดไปด้วยแพ็คไอคอนโลมามาทุกคนอุ้ย ถ้ามาปุ๊บผมก็สุ่มแน่นอนฮะเรียบร้อย ชิวๆ จุบรองเท้าไปเอาไม่จุบว่ะ ดูทุกคน รอเลสให้มา ล็อกทีนึง ส่งมาแล้วเสาแรกครับผม แพ็คไอคอนโลมามาผมสุ่มแน่นอนทุกคนได้ใครมาผมก็จะมารีวิวเลยนะฮะถ้าไม่ได้ผมก็จะ มาบอกก็ไม่ได้แต่ผมถ่ายคลิปแต่ตอนสุ่ม ก็เล่นไปด้วยช่วงนี้ก็โควิดนะครับทุกคน ผมอยู่สมุทรปราการแต่ผมไม่ได้ออกไปไหนนะ ก็อยู่แต่บ้าน เดินทางไป เอาติด แต่ว่าแบบ โรงเรียนเขากลัวไง กลัวคนอื่นติดไปด้วยก็เลยแบบให้หยุดอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน ปีใหม่นี้ก็ไม่น่าได้ไปไหนอะ โควิดอีกโอ้เจริญ โควิดแม่งก็มาไม่หยุดเลยนะทุกคน เศรษฐกิจก็ไม่ดี ไปย้วยมากไปย้วยหัว โอเคบอยให้มา โยนครับ ยิงไกลเลย โอ้โห แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ประตูแม่งเซฟได้ ตัวไหนวะโยนครับ โอ้ยเปิดให้มาโยนครับพอดี มันไม่หม่งนะ มันเตะนะ เจโก้มา ถ้าไม่ไป <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ เดอะบอย อุ้ย เด็ดมา ให้ตอเลสมงเช็ด โอ้โห ยี่นึกว่าเข้าแล้วทุกคน แห้ง นึกว่าเข้าแล้ว ถ้าถามโกงไหมก็โกงนะ ความเร็วนี่คือแบบ ถ้าแทงช่องนี่คือน่าจะหลุดนะทุกคน แต่ถ้าไม่โดนเบียดนี่คือไหวอะ แต่ถ้าโดนเบียดนี่คือตายครับผมบอกเลย ตัวบางมาก สวย อุ๊ย เฮ้ย เฮีย ไม่ถึงได้ไงวะ ตอนเล่นเปิดอะไรเนี่ย หยอก ปึ๊บ โอ้โห เลย โอ้โห ยิงเลย โอ้โห เฮียนี่จะเข้าแล้ว แม่ง เล่นหน้าสองนะเนี่ย ไม่ได้เลย อุ้ย ล่วง เมสซี่อะไรฮะ เดโค ไม่ได้ โรดี้ สวย มา ตอเลส ตอเลส เฮ้ย เมสซี่ เอ้า โยนครับ มันชอบลงต่ำนะทุกคน เอา ได้ปัดแล้ว ปัดเลย หู แม่งติดเซฟอีกประตูแม่งก็เกิน อุ้ย เอาดิ สวย เมสซี่ สวย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้ย เอ๊ะ เอาดิ ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ อากาศหนาวเลยนะคนช่วงเนี้ย ก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะ ปล่อยตัวกลางแล้ว เข้าแม่งเลย สวย ชนแม่งเลยทุกคน ไปแค่เบา ชนแม่งเลย มาติอุเล่นมั่ง ให้ไอคอน มันก็เป็นความฝันของผมนะทุกคนที่แบบจะได้ มีทีมไอคอนแบบนี้นะ แต่ก็ยังไม่ครบนะ แต่ก็อะไรวะ ก็อยาก แบบให้มีคนซับเยอะๆนะ จะได้แบบ ทำตามฝันของผม ฝันของผมก็คือแบบเป็นนักยูทูบเบอร์นี่แหละครับ อยากเป็นมากเลย ได้เงินเดือนก็ดีอยู่นะ ผมว่า บางคนอะ ถ้ามันดังๆหน่อยนะ ไว้เดือนละสัก 3-4 หมื่นนี่ก็ถือว่าดีนะทุกคน แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เรียบร้อย สวยงามครับผม โอ้โห ชิวๆครับน้องๆ โยนครับได้ฮะ ไม่ได้ฮะ ฟอนโดตอเรสไล่ต่อฮะ สไลด์ดักทาง สไลด์ดักทาง ไม่ได้ฮะ เอาโอ้โห เกือบได้ เกือบได้ นิดเดียวฮะ สวยฮะ ไป ส่งมา นั่นแหละ สวย อุ๊ย อุ๊ย รอยนครับฮะ ยิง โอ้ ไม่ได้ เกมนี้โยนครับต้องได้ยิงฮะ โจฮันครับ โจฮันครับ ปั่นแบบนี้ โอ้ หลอดนิดเดียวเองเนี่ย มันไม่ให้นะ ทางมันไม่ได้ มันต้องแบบเฉียงมันอีกนิดนึง มันย้อนหลังไปหน่อยนะครับทุกคน มันจะเล่นใกล้ทำไมไม่โยนวะ โยนครับกูเหนื่อยนะเนี่ย ลุมก็เหมือนกันนะคน ลุมมินิเก้ stamina มันดูแบบน้อยๆนะ ถ้าวิ่งทั้งเกมนี่คือตายอ่ะ แต่ไอคอนบางตัวมันไม่ตาย ถ้า stamina 90 ขึ้นอย่างเงี้ย มันรอดอยู่แล้ว แต่นี้มันยัง 89 มันก็น้อยนะ ทุกคนดูนะ ท้ายเกมอ่ะ เหนื่อย แน่นอน โยนครับอ่ะ ชนไปดิ เอาโยนครับวิ่งดิ เอ้า ไม่ได้บอลอีก จะได้ยิงตอนไหนนะครับ โยนครับ มาดิ บาลาน สวยได้ ให้มา ปิกัสโซ ให้มา เมสซี่ เฮ้ย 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 โอเค ได้อยู่ ปึ๊บ หยุดครับ วิ่งแล้ว อู้ ไม่ได้ ทุกคน นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น จะได้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย สวย โอ้โห ไม่สวย นี่ขอละ โยนครับ กูขอให้โยนครับ กูได้ยิงเถอะ เฮ้ย มึงจะย้อนหลังทำไม บุกซี่ เวน เอา ไอ้ชิบ ลูกตีนนะทุกคน บอทเนี่ย ไม่ชอบถ่วง เฮ้ย เป็นไรวะ มึงเป็นโรคอะไรวะ ถามจริงเหอะ ให้ด่าขอร้อง เนี่ย มึงคิดอยากจะโยน มึงก็โยนอะไรของมึงวะ มึงจะงงใจกับมึงจริงเลยบอท ไปโยนครับ วิ่งไป บอกให้มึงวิ่งไป วิ่งไปสิ โยนครับ บอกให้มึงวิ่งไป เอาได้เฉย เข้าไหม เชี่ย เข้าสักทีทุกคนแม่งนาทีท้ายด้วย ซ้ายแม่งก็โกงเหมือนกันนี่หว่า ถ้าเท้าขวานะทุกคนโยนครับอะ ดู โอ้ย นี่ไงเรียบร้อยโอ้โหไม่อยากกดข้ามเลยทีเดียวครับทุกคน โคตรโหดอ่ะ ตึ๊บเมสซี่เห็นช่องนี้หน่อยก็แทงมาพอดีเป๊ะเลยแล้วก็ เสาแรกไปโอ้โหโคตรสวยครับทุกคนแม่งเอ้ยโคตรสวยเลย <laughs> เวอร์เกิน เรียบร้อยครับ ก็หมดเวลานะ โอเคครับทุกคนผมก็ คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมมากนะครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับทุกคน เมสซี่ได้ปะก็ 7.5 ทุกคนนะ เมสซี่ได้นะโอเค ก็ นะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย